โอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่มิสเตอร์มาด้านะ
อซิบลี
ไอ้เหี้ย เพื่อนผมนะ ไม่ต้องเป็นห่วง หรือว่าน้องวะ <laughs> ช่างแม่งนะเดี๋ยวเพื่อนผมมานะแป๊บนึงนะ
อ่าสวัสดีครับพบกับผมรีโอโฮริโอบัตเกมแล้วคราวนี้ผมก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อนผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ๋อเราเล่นชื่อมาด้าครับ แล้วคราวนี้ผมก็รอให้มันเข้าเซิร์ฟก่อนนะโอเคมิมิสเตอร์มาด้านะ
เออไม่ต้องอ่ะมึงอ่ะ เออ มึง โอ้ยโอ้ย
มิสเตอร์ตูเดอร์
แหละกูมาถึงกูก็แหละเลยอ้าวอ้าวเซิร์ฟนี่เหรอเพื่อ
เอานะ ตอนนี้ก็ เออซึบนี่แหละเบื่อเด้อไอ้สัสทางกูจะได้เนี่ย
ทางขึ้นอยู่ไหนปะอ๋อทางลง
โอ้ทางลง
กูสับสน
เดี๋ยวกูยิงสนุใส่เลย
หยุดนะ
อยู่ข้างล่าง
ในตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่เบาๆนะครับ
ตอนนี้กูอยู่ข้างบนเลย พอแล้ว
โบพอแล้วพอแล้วไอ้น้องชาย
มึงลองลงไปข้างล่าง
ไอ้น้อง อะไรเนี่ยโอ้มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
อุ้ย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 แบบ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 หาดาบก่อน ไม่ทำข้าศึกนะจะลงไปข้างล่าง
อ๋อนะ
แต่เอ็นช้าดาบเลย
เฮ้ยมึงอย่านั่งดิ มึงมานั่งข้างล่างสิเฟย
นั่งพื้น เออ
กูนั่งไง
เออ
ผมก็อธิบายเพื่อนนะครับตอนนี้รู้สึกเออมึงต่อเติมได้ดีมาก
ต่อเติมอีหยังบอก
มึงลองลงไปในน้ำมันเลย
แต่กูว่ากูไม่ลงดีกว่า ลงไปก็ตาย
ไม่ตายธรรมดา
เออแต่ว่าถ้าก็คือนะ ผมเปิด difficult ไว้นะ ก็ระวังไว้ด้วยนะ เพราะว่าแม่งรอแอคก็แหลกมาก
มีแต่เออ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 อะไรวะ
นี่เรือครับนี่เรือ
เรือติดบั๊กเหรอ เรือบั๊กเหรอ
ไม่ได้บั๊กว่ะ
มาดูดิ
กูวางไว้อะ
มาด้ามันรู้งานแล้ว
เออ กูเป็นคน
กูก็รู้
เออ เป็นคนสร้างอะ
ด้า มึงบั๊กมึงทำบั๊กได้ ยอด
ชอไอไงใช่
กูเข้ามาจากกูเข้าก่อนมึงเหมือนไอ้ไอดีโอ
เอ้ย
เข้ามาได้นะ
บ้านเข้ายากเข้าบ้านโคตรยากเลย
ถ้าเข้าเซิร์ฟในของดีนะ
ด้ามาเปิดประตูให้หน่อยดิ
อุ้ย
เอ้ยโทษโทษตีครั้งหนึ่ง
โอ้
เออ เปิดประตูให้หน่อยจะเข้าบ้าน
เฮ้ยแต่ของมาด้ามันแรงกว่าเลย
เย้
ของกูยังช้าน่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย ปิดประตูแสกหน้าวิ
โลยีทำเบอร์ได้คลิป
กูถึงแล้วกูก็ต้องเข้าบ้านก่อนเพื่อนดิครับ
ขอตัด ตัดคลิปเลย
โอนเข้าเอ็งเคยเข้ามาในเซิร์ฟนี้เหรอ
เคย ไม่ถึง
กี่รอบวะ
ตอนที่มัน
สองรอบนะ
อืม สองรอบ
ถ้า
เข้ามาประมาณสามสี่รอบมั้ง
เออท่านผมขอออกจากไอ้นี่ก่อนนะ
กูเกลียดบันไดไอ้ด้าคนแรกเนี่ย
<laughs> อ่ะ เราจะมาเข้าเซิร์ฟ
เข้าเซิร์ฟ เข้าเซิร์ฟอันนี้ เข้าเซิร์ฟไอไอไออีเนี่ย
เซิร์ฟ ว้าว
เนี่ยสอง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 อ่ะ
คิดพี วี พี เออ
คิด พี วี พี หนึ่งสองสาม
กูเข้าไม่ได้
กดแล้ว
มันเต็ม
ไม่เต็มของกูไม่เต็ม
อีหยัง
เนี่ย
อีหยังบอกูเต็ม
มาถึงกู register เลย
จริงๆด้วยของมาด้าเต็ม
ถ้างั้นมาเข้า
นั่นไงยังไม่เต็มมาด้า
อะไรไม่เต็ม อะไรไม่เต็มคุณ
เดี๋ยวกู register ก่อนเพื่อน
อะไร
เออ
แป๊บนึง
ไม่เต็ม
คนยังไม่เต็ม
รี